กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมArmZaGamerTVนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเล่น Dinosaur Simulator สอนแบบละเอียดเลย การเล่นถึงจนแบบหา DNA นั่นเองนะฮะ
แม่งแทบตายเลย
เดี๋ยวมันอัปเดตอะไรใหม่เยอะแยะเนี่ย
ไม่รู้เวลาถูกกีก้ากัดแล้วเลือดลดรัวๆเลย
ก็นี่นะก็มีตัว
เวลา เลิกกัดแล้วเลือด
มองตัวใหม่เพียบ เฮ้ยสามเขาเฮ้ยสามเขาตัวใหม่น้องโอ้โหเฮ้ยมันเปลี่ยนอันนี้เหรอค่าพลังเหรอ
เออผมเลือด
เปลี่ยนค่าพลัง
991
เดี๋ยว เวอร์มากเลยเวอร์มากเลย
พี่รู้เร็วมากลาง
เฮ้ยกิแก้มีตัวใหม่อีกแล้วโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย ทำไมทุเรศจังวะ
ปั๊มเลือดรัวๆเลยเดี๋ยวตาย
นี่เราจะมาเล่นอันนี้กันนะฮะ เย้
ห่างต้มบินได้
โอเคครับเซตก่อน
เย็ดเปียก
ก็ DNA เดี๋ยวเอาไปอธิบายในเกมแล้วกันนะครับผมแบบนี้อะไรอะแบบ
พี่ผมมีเลือด1,000
ยังไม่สนใจ เลือด1,000พี่เกิดมาพี่มีเลือด253
ผมมีเลือด 1,000
เฮ้ย 255แล้วอย่างเร็ว อย่างเร็วอ่ะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย โอ้ อัปเดตใหม่ตบมือครับสำหรับ
ลงมาแล้ว
ตบมือตบมือก็
ปรบมือครับปรบมือ
การบังคับให้กด W A D นะฮะนี่
ลงมา
W คือเดิน S คือถอย A คือไปทางซ้าย
เอ๊ะก็อู้มันลงมาแล้ว
D ไปทางขวา นั่นแหละ
มาแล้ว
<laughs> ก็จะกัดก็คลิกคลิกคลิกไปนะ คลิกใส่ตัวนั้นนะก็จะกินอาหารก็คลิกคลิกคลิกไปเลย <laughs> คลิกขวาก็ใช้คาบนะฮะ spacebar กระโดดนั่นเอง เฮ้ยฮัลโหลน้อง
ไร
ไหนอะน้องตัวไหนอะ
เนี่ยเห็นไหมทีเล็กตัวใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวชวนเข้าแพ็คก่อน นี่ฮะวิธีชวนเข้าแพ็คกดตรงนี้แพ็คนะฮะแล้วก็คลิปสร้างแล้วก็
พี่ระวัง
กัดไม่ได้น้อง
ยาเดี๋ยวมันกัดผม
ก็นี่ชื่อผมอัมซาเกมนะโอเค
800นู่น
แล้วก็จะชวน
900แล้ว
นี่ OLO 12อะไรสักอย่าง โอเคเชิญแล้วเนี่ยก็เป็นเพื่อนเรานะฮะเขารับเราก็เป็นอยู่ด้วยกัน
พี่ชวนไอ้กีก้าตัวนั้นนี่
กีก้าแล้วนั่นน่ะกีก้าแล้วนั่นน่ะ ชื่ออะไรอะมันชื่ออะไรอ๋อนี่ไงก็ชวน เหมือนเดิมก็เลื่อนดูในนี้ฮะโอเคเลื่อนดูในรายชื่อก็ชวนไปแล้วโอเค
เยี่ย
ก็อยู่ด้วยกันแล้วนะฮะ
ไปกินน้ำก่อน
เราจะสอนทุกสายพันธุ์และถึงสายพันธุ์บินแล้วก็สายพันธุ์น้ำนะฮะโอเค อ๋อ นี่ฮะถ้าจะกินน้ำก็เข้าไปใกล้น้ำก็มีคำว่า check do drink water นะฮะนั่นแหละถือว่ากดแล้วก็กินได้เลย นั่นเอง ก็จะตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราควรจะกินอะไรเราเป็นสายกินอะไรนะฮะ ใช่ไหม
เราสายกินพืชครับเราสายกินพืช
เฮ้ยตัวนี้มันอัปเดตใหม่เหรอไม่รู้เลยนะโอ้ยบัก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 โอ้ยชิบบัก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 นี่แหละไม่ชอบแบบนี้แหละ เฮ้ยต้นไม้นี่ทำแบบคลาสสิกแน่ลอยได้คลาสสิก
ไหนวะ
<laughs> คลาสสิกลอยได้
เย็ดเปียดเหมือนเมื่อวานเล่นแบบช็อต
โอ้รู้สึกมันปรับกราฟอะไรอะ ปรับค่าพลังโจมตีแรงขึ้นพี่ว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยนะ
พี่มันลดหมอกลงเยอะเลย
หมอนี่มองไม่อะไรไม่เห็นแล้วลองกัดตัวนี้ดูดิแล้วตัวนี้เท่าไหร่อ่ะถ้าคุณกัดไม่โดนนะคุณได้ซูมเข้าไกลๆแล้วก็กัดแบบนี้เลย
เลือดตั้ง 1,044
โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โห กัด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 เนี่ยซูมเข้าไปใกล้เลยนะนี่ก็ซูมออกมา
ผม เลือด 1,050แล้ว
ถ้าเวลาคุณกดชิปนะเอ้ยอ้าวเฮ้ย
โอ้บินได้
อ๋อชิปนี่มันซูมออกมา เฮ้ย ตอนที่อะไรอะหลังจากนั้นมันอัปเดตแล้วตอนแรกๆกดชิป กด control แล้วมันจะซูมเข้าไปอ่ะใช่ไหม
กด control
เออนี่ไง นี่ไง นี่ไงกด F2 จะซูมเข้าไปแล้วก็กด F3 ให้ซูมออกมานะฮะใครที่เป็น โอเค นี่ raptor หวัดดีหวัดดีอือหือ
แรปเตอร์เลือดเป็น100
อือหือ เลื่อนไป200เฮ้ยนี่ไงคาบได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวไปที่บายตัวอื่นก่อน นี่ครับก็จะมีเวลาบอกนะโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่น้องมันกลับเมนูไม่เหมือนอันนี้แล้วนะ
รู้แล้ว เอ๊ะ
แล้วก็กดพาร์คชนอันนี้เข้ากัน ชื่ออะไรนะโอ้โห
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยตัวสีดำ
ไม่รู้เหมือนกันโอเคเราพาร์คแล้วเดี๋ยวกดเมนูแป๊บเฮ้ยยังไม่ได้แพ้ดูนี้ กดได้ยังไงโอเคกดได้แล้วครับผม
ก็เล่นตัวนี้ไปนั่นแหละเอา
อือฮะ
เฮ้ยถั่วดำ
เซิร์ฟนี่มันคนน้อยจังวะ เราจะไปเล่นตัวใหญ่ๆนะที่มันโอเคกว่านี้
พี่ถ้าพี่กดเมนูออกไปแล้วคนไอ้นี้มันยังอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย
กิก้าด้วยกิก้าม่วงเออ นี่ฮะเอาไป นี่กิก้าม่วงตัวเล็กก็จิ๋วเดียวนะ เล็กมาก
พี่ร่างสองมันออกไข่ได้ด้วยไง
ฮะออกได้แล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้เวลากัดก็จะมีรอยเลือดตกนะจริงๆด้วย โอ้โหเลือดมันอึด
แล้วเลือดพี่จะลดด้วยเวลาเลือดออกอ่ะ
ดี อ๋อนี่แหล่งน้ำแห้งใช่ไหม เราสามารถกดคลิกขวาเพื่อคาบได้นะถ้าคุณตัวใหญ่กว่ามัน
อ๋อ
หรือว่าปากคุณใหญ่นั่นเอง
เงียบ
<laughs> โอ้ยใครทักมาใครทักมา
พี่ไอ้พวกนั้นมันไปกันแล้วอ่ะ
อัดอยู่ ตามไปเลยเดี๋ยวพี่ไปตรงกลางแป๊บนะ ก็เนี่ยก็กินนะคุณก็ล่าสัตว์อะไรไม่ได้ถ้ามีกิ้งก่าหรือตะกแตนก็คุณก็กินแม่งเลยครับผม
ร้อย แล้วพี่เล่นตัวอะไร
กิก้ากิก้ากิก้ามงจา
อีกาเขียว
ตอนนี้น้ำเป็นน้ำธรรมดา ก็
ก็น้ำเปล่า
เวอร์ชันนี้ก็แบบยังไงอะ เดี๋ยวขึ้นน้ำไม่ได้ ก็ถ้าจะขึ้นน้ำก็กดตัว Q ขึ้นนะผม ว่ายน้ำนั่นเอง
พี่อยู่ตรงไหนกลางไง
คุณ กลางถ้าคุณจะดำน้ำคุณก็กดตัว E เพื่อดำลงไปนะฮะ นั่นแหละ นั่นไงเจอละ สอนแบบรวดรัดรวดเร็ว จะกินคุณก็กดที่ตัวมันนะฮะ ก็จะมีคำว่า time to eat ถึงเวลากินแล้ว อะไรประมาณนี้ ใช่ไหม
งั้นก็เขมือบดิ
ใช่ ไอ้พืชนี่ก็จะเพิ่มน้ำ แล้วก็เพิ่มค่าอาหารของตัวพืชด้วยนะครับผม ก็เราไปลองตัวอื่นเลยดีกว่า
พี่กินได้ใช่ไหม
เดี๋ยว โอ้มีรอเวลาด้วยไปเหมือนอันก่อนเลยนะ ต้องมีรอเวลาด้วย โอเค รอเวลา4วิ
30 ปีกว่าจะออกได้
ก็คือโดนกัดแล้วคือแม่งจบเลย เล่นตัวอะไรดีวะ นี่คอยาวสีม่วงนั่นเองนะฮะ คอยาวสีม่วงไม่เห็นมีตัวใหม่เลยเซ็งอุ้ย ก็ผมเล่นมาได้ถึงร่าง3แล้วนะอู้คอยาวสีม่วงน้องรู้ไหมเลือดมันเท่าไหร่ น้องรู้ไหมเลือดมันเท่าไหร่น้อง
ฮะ
เลือดแม่ง3,000เลยอะ เลือดแม่ง3,000เลยอะ
โคตรเยอะผมเลือดแค่พันเดียว
โคตร เลือดโคตรเยอะ นี่
นั่นไง
อันนี้กินไม่ได้นะ ซึ่งเป็นฤดูที่แบบแห้งแล้ง เริ่มแห้งแล้ง
ใช้ลิ้น
ต้นไม้สีส้มแล้วก็ต้นไม้สีขาวกินไม่ได้นะครับ ต้นไม้ที่กินได้ก็คือจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะฮะ
ทำไมเลือดพี่ลดไปเยอะเลยวะ
ก็ตอนนั้นพี่อันนี้ไง พี่ไปฆ่าตัวอะไรมานิดหน่อยเลยเลือดเยอะ
ปั๊บอะ
ลดเยอะ เดี๋ยวกินอาหารไม่ได้ อึ๊บอึ๊บ
ไปฟัดกับโต
ก็จะมีดีเลย์ในการกระโดดเอ้ยอย่ามาชนสิ ไม่ได้กินอาหารดีหรอกพี่
มาให้กิน
โอ้ยไม่ถึง กินข้างหน้าก็ได้เว้ย
เฮ้ยขอยาว
กินเลย
วิ่งเข้าไปชาร์จ
ถ้าคุณจะวิ่งให้กดชิปวิ่งนะครับผม กดชิปวิ่งนั่นเอง เดี๋ยวกิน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 
อะไรของมึงเล่าพี่คอยาวล่างแรกเลือดตั้ง 600
นี่นะก็กินแบบนี้โอ้โหเลือดพุ่งรัวๆ เลือดพุ่งรัวๆทีนี้เลือดมันพุ่งรัวๆแล้วเหรอ
เดทไปดี เออ เพิ่มโคตรเยอะเลย
พอยาวก็จะลำบากในการขึ้นเขาหรือว่าขึ้นจากน้ำมันเองนะซึ่งมันตัวใหญ่
ขึ้นเขาลงห้วย
เดี๋ยวก็เราจะไปเล่น ตัวในน้ำต่อเลยครับผม เพื่อสอนท่านผู้ชมนั่นเอง
สอนเสร็จแล้วก็มาเล่นทีเลย
ใช่ได้ โอเค
เฮ้ยสามขาวน้ำแข็งเล
แล้วก็
ย พี่ผมเดินบนน้ำได้อ่ะ
ในน้ำเนี่ยมอสซอครับ คุณจะเอาตัวอะไรก็ได้ครับ ผมจะเอามอสซอแล้วกันนะ เพราะผมมีนั่นเอง
อะไรคือมูลสอสอ
รู้จักเนี่ยนะให้กด Q ว่ายขึ้น กด E ว่ายลงนะ กดกัดก็ธรรมดา กดกัดไปเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่เห็นคุณก็ซูมเพราะเรากดกัดแล้วก็ซูมออกมานะฮะ กดลูกกลิ้งนะครับผม
ไม่ต้องซูมก็ได้วะ
กดลูกกลิ้งนั่นเองนี่ครับ
ผมเห็น
ดำลง ถ้าตัวในน้ำถ้าคุณไม่จำเป็นคุณก็อยู่แต่ในน้ำนะ
เออจมน้ำจมน้ำ
ค่าน้ำก็จะไม่ลด เช่นกันนะ อาหารคุณก็สามารถกินปลาได้ คือตัวนี้เป็นตัวที่แบบโอเคเลยนะฮะ กิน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 
ไม่โอเค
แหละ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าปากคุณใหญ่คุณก็สามารถคาบตัวเล็กๆสมมติที่เล็กตัวเล็กๆอยู่ริมน้ำนะฮะ คุณก็กดคิวขึ้นกระโดดแล้วก็คลิกขวาเสียมันแล้ว คุณก็จะทำการ
ไม่ผมไม่ตัวเล็กผมตัวใหญ่
ลากมันเลย
พี่จะกัดผมเหรอ
ลากมันลงน้ำมาเลย งับนี่ อะไรประมาณนี้นะผม
พี่ฆ่าผมได้ป่ะ
ฮะ
ฆ่าได้ป่ะ
ไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
ตัวเล็ก นิดเดียวเอง
เราไปเล่นตัวบินกันเลยนะผม นี่มีการรอด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้อัดไปกี่นาทีแล้ว
ไม่เห็นต้องมาสมัคร
ตอนนี้อัดไป10 นาทีแล้วนะ
3 ปี
โอเค
พี่กัดเท่าไหร่เนี่ยผมกัด200
เดี๋ยวเล่นตัวบินก่อน ตัวนี้เควสซอ ซึ่งตอนนั้นเควสซอพี่นี่ ตายนะ ร่างเอลเดอร์ตายแล้ว ก็จะมีร่างอะไรอะ ร่าง baby แล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับ ร่างเราจะพัฒนาแค่3ขั้นเท่านั้นนะครับ 3ขั้น หรือเปล่าวะ
10 ขั้น
ใช่ไหม 3ขั้นใช่ไหม
เออ
โอ้ย ตอนนี้มันบินได้อัตโนมัติแล้วเลย
เออเพิ่งรู้เหรอ
ค่อยชอบเลย
กด spacebar มันจะยืนอยู่นิ่งๆมันจะบินนิ่งๆ
ก็เควสซอนะฮะ อ๋อ ก็เวลาเราบินเราจะเสียค่า energy นะ ตัวบินก็จะลำบากตอนที่เราต้องนอนนะ <sighs>
ก็ต้องนอนทุกตัวไม่ใช่ไง
ไม่ก็อันนี้มันเสียเรื่อยๆไง เวลาเราบินอะ
เอ้าตัวอื่นเวลามันวิ่งมันก็เสียเรื่อยๆ
ไม่เหมือนหมายถึงแค่ตัวบินไง โอ้โห ไอตัวพวกนี้อะไรเต็มเลยเนี่ย โซโยนารา
มันขายขวด
เนี่ย ก็จะได้เปรียบตอนนี้เราบินแล้วไปจิกหัวเขานะ
มันเคลื่อนไหวดีกว่าเดิมอีก
โอ้กด spacebar เพื่อหยุดนะครับผม
นี่มาทีเล็ก หูเนี่ย
กด E ก็ล่อนลง กด Q ก็ล่อนขึ้น กด Shift ก็พุ่งไป แล้วก็โคตรช้าเลย เดี๋ยวมันไม่ไปโอเค
กด R ก็คำรามทีเล็กลิ้นม่วงอ่ะทีเล็กลิ้นสีม่วงอ่ะ
กด spacebar อีกครั้งเพื่อไป อู้เร็วเร็ววิ่งเร็วขึ้น เร็วขึ้น บินเร็วขึ้นเนี่ย
บินไม่ใช่เหรอ นกมันบิน
ส่วน DNA คุณจะหาจากไหนเนี่ยเหรอครับ การขึ้นเลื่อนขั้นนะ เลื่อนขั้นไปอีก เป็นร่างที่2นั่นเองนะฮะ ซึ่งคุณจะตัวใหญ่แล้วคุณจะได้ DNA มา100 ถ้าตัวกลางๆหน่อยก็จะได้ประมาณไม่ถึง100ครับ ที่เรารู้ แล้ว อันที่คุณอยู่รอดเนี่ยฮะ ที่คำว่า day นะฮะ ถ้าสมมติผมวันที่1ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นวันที่2ปุ๊บ นั่นแหละ ผมจะได้ DNA มา
เดสมอลเล่
ถ้าคุณยิ่งอยู่วันนานเท่าไหร่นะ คุณยิ่งได้ DNA เยอะเท่านั้นนะผม นั่นแหละคุณก็พยายามอย่าตายนะ
ผมอยู่ 16วัน ผมอยู่16วันล่าง3อ่ะ
อ่าฮะ
อยู่16 วันล่างสาม
ลองไปจิกคอยาวกันนะผม พี่ว่าคอยาวแม่งเลือดเยอะชิบหายแน่นอน นี่ไง
พี่อยู่ไหน
3,000 จะหยิก
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่แกเขาจิกผม พี่โอ้โหล่วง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 เดี๋ยวบิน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  บินก็บินละบ๊ายบายโซโยนาระ
พี่ลูกไดโนเสาร์มันเดินไม่ได้ไง
หืม
ลูกอะเดินไม่ได้ไง
เดินไม่เดินได้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไอหน้ามันออกลูกแล้วตัว
อ๋อ map แต่ละ map ก็คุณต้องมาสำรวจเองแล้วคุณถึงจะรู้นั่นเองเพื่อความสนุกของท่านผู้ชมเนี่ยก็กลับแบบ อ๋อ โอ้โห energy จะหมด
ทีเล็กยัง
energy จะหมดคุณก็ทำการกดตัว Z นั่นเองนะฮะกดตัว Z กดตัว Z เพื่อกดตัว Z เพื่อนอนหลับนั่นเอง
นอนบนต้นไม้นะ
ก็จะมีโค้ดไดโนเสาร์ฮะคุณมีโค้ดคุณก็ใส่ได้นะ เออเป็นการช่วยเหลืออ่านไปนะฮะคุณจะอ่านคุณก็ต้องการ
พี่ต้องนอนบนต้นไม้นะไปนอนกลางดินแล้วก็โดนเขากัด
อันนี้ map อะไรอ่ะ เอ้ยมี map ด้วยเหรออันนี้ map ธรรมดาเนาะ
แบบไหน
ก็รีบอร์ดนะนี่เป็นบอร์ดด้วยการอยู่รอดนั่นเอง ก็ไปสนใจแล้วกัน
พี่
DNA Store ก็คือร้านค้า
หมด
DNA
ทำไมมีแค่สี่คนวะเนี่ย
สาวคุณมี อะไร Robux คุณก็สามารถเติมแล้วซื้อได้นั่นเอง นะ ก็ใช้ไดโนเสาร์ ก็เลือกคน
ยัง
ก็มีน้องคนหนึ่งที่ถามว่าสไปโนนี่หา เอายังไงพี่ก็คือแบบเราอ่ะต้องเล่นไปเรื่อยๆครับผม แล้วคุณต้องอยู่รอด
เล่นตัวอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆ
ใช่ อยู่รอดให้ได้ถึงร่าง3นั่นเองนะฮะ ใช่ปะวะ
ไม่รู้ประมาณ20 วันมั้ง
น่าจะใช่นั่นแหละ ประมาณ20วันน่ะ ก็ตัวนี้ผมก็หาทางปลดล็อกอยู่นะ ก็เป็นตัวที่เกียนใช้ได้ แล้วก็สไปโนก็มีตัวอัปเดตมาใหม่นั่นเอง
ตัวเชี่ยอะไรวะ
เออ นั่นแหละตัวเฮียอะไรวะ
ไปดูดิ
ก็มีตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ นี่ตัวเทือน
30 ล้าน ต้องอยู่30 ล้านปี
เฮ้ยโหยตัวใหม่ น่ารักจังเลย
ตัวอะไรวะ
น่ารักจังเลย
ตัวเฮ่
ตัวล่าสุดเลยอะ
ตัวเฮ่
เดี๋ยวนี้อัปเดตยังไม่มีอะเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ตัวเฮ่
โอเค
เยี่ยมผมมี700แล้วแต่ของโอ้โหมันมีดีเอ็นเอแค่2 อันเองจะได้ซื้อ
โอเคครับ
นกบิน
ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยว
พี่เกิดไปมีเลือด200เลยเหรอ
โอเค ก็นี่ฮะ โอ้ยน้ำท่วมก็จะมีวันน้ำท่วมแล้วก็มีวันซวยของคุณด้วยนั่นเองฮะ
ขายถั่วต้ม
ซึ่งน้ำท่วมคุณก็ถ้าคุณขึ้นจากน้ำไปแล้วก็อาจจะมีตัวเฮ่มากัดอะไรคุณนั่นเอง
แล้วพี่เล่นตัว แล้วอยู่ดีๆทำไมจมน้ำวะ
แล้วก็น้ำขึ้นไง กิก้าหวัดดี
ก็ล่วงอ่ะ
เราสนใจจะกินนายไหมเพื่อน น่าอร่อยจัง อ้าวกิก้าออก
เดี๋ยวตาย
กิก้าออก ก็ถ้าชอบวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม สวัสดีครับ